สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และวันนี้ครับมาอยู่กับข้อมูลของเกม Indigo Park กันอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับในวันนี้ครับเรามาพูดถึงข้อมูล Easter Egg และก็ทฤษฎีของเกมนี้กันบ้าง และในรอบนี้เป็นตอนที่ สอง แล้วครับ เราจะมาพูดถึง Collectible ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาหรือว่าของชำร่วย ที่เราสามารถหาเก็บได้ในสวนสนุกแห่งนี้ ประเด็นก็คือสิ่งของเหล่านั้นเนี่ยเราสามารถนำเอาไปให้แลมรี่เพื่อให้เขานั้นสามารถบอกข้อมูลให้กับเราได้และ Collectible ในเกมนี้มีทั้งหมด สิบสอง ชิ้นด้วยกัน นั่นก็หมายถึงมันจะมีข้อมูลให้กับเราเนี่ย สิบสอง ข้อมูลด้วยกันครับ ซึ่งมันก็จะมีทั้งสำคัญกับเนื้อเรื่องบ้าง ไม่สำคัญบ้าง ก็เดี๋ยวในวันนี้เราจะมาพูดถึงทั้งหมดเลยละกัน โดยข้อมูลเหล่านั้นครับ เราจะสามารถได้มาจาก Information Kiosk ซึ่งมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับ เป็นตู้ที่จะมีแลมรี่เนี่ยทำการบอกข้อมูลให้กับเราครับ เดี๋ยวเราจะทำการเริ่มที่ข้อมูลแรกกันก่อน ซึ่งก็คืออันนี้เลย โดยข้อมูลเพิ่มเติมทุกอันครับ มันจะมีคำอธิบายอยู่ด้านขวามืออีกด้วย ซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่ตัวเอกได้นึกคิดขึ้นมาต่อสิ่งของสิ่งนั้นๆ อย่างเช่นอันนี้ครับ Action Figure ตัวเอกของเราที่ชื่อว่าเอ็ดเขาได้คิดขึ้นมาว่ามันคือ Ramley the Raccoon Action Figure รุ่นใหม่ล่าสุด มีวางจำหน่ายแล้วที่ร้านขายของเล่นใกล้บ้านคุณ แล้วก็มีการเขียนเพิ่มเติมอีกว่า ก็เจ๋งดีเหมือนกันนะ ที่ได้เห็นตุ๊กตาในรูปแบบที่ยังใหม่อยู่ในสวนสนุกแห่งนี้ และข้อมูลของตุ๊กตานี้จะเป็นยังไง ก็ลองไปฟังพร้อมๆกันดีกว่าครับ
Oh, oh, I got this. I know the commercial by heart.
Wow, it's the unlimited edition Rambley the Raccoon Raction figure. Push him down and he jumps. Push him up and he doesn't. Only nineteen ninety-nine at your favorite toy store.
อันนี้จะเป็นการพูดถึง Action Figure ของ Ramley Raccoon ครับ โดยมันจะเป็นการอ้างอิงฟิกเกอร์ในรูปแบบเดียวกันกับแนว YouTube หรือว่า Funko Pop อะไรประมาณนั้น ราคานี้ก็เอาเรื่องนะ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอล ถ้าแปลงเป็นเงินไทยเนี่ย ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบ บาทครับ ดังนั้นถ้าจะซื้อนี่ก็เก็บเงินอยู่เยอะพอสมควรเลย เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อดีกว่าครับ กับตุ๊กตาน้องหมาตัวนี้ โดยตัวเอกของเราให้ความเห็นกับตุ๊กตานี้ว่ามันเป็นตุ๊กตาพุดเดิ้ลแปลกๆ ที่ดูท่าแล้วน่าจะไม่ใช่ของที่บริษัท Indigo เนี่ยเป็นคนสร้างขึ้นมา ชัดเจนเลยว่านี่ไม่ใช่ตัวละครที่คุณสามารถเห็นในสวนสนุกนี้ได้แน่ๆ น่าจะมีเด็กสักคนหนึ่งทำการทิ้งไว้หรือเปล่า และข้อมูลเสียงก็ดังนี้เลยครับ
Hey, buddy, did you dig that out of the Lost and Found, or was it in the trash? No surprise, I guess, that our park would dispose of a non-Indigo brand toy. I suppose he'd make playtime special for a child with poor taste, though.
อันนี้ตัวแลมลี่เนี่ยทำการแอบด่าเชิงแขวะหน่อยๆครับว่าเด็กๆคนไหนที่ได้เข้ามาที่สวนสนุกแห่งนี้ และเอาตุ๊กตาตัวอื่นเข้ามาเนี่ยเป็นพวกที่ taste ไม่ค่อยดีประมาณนั้น ต่อมาคือไอเทมที่มีชื่อว่าแลมเบอรี่ครับ โดยตัวเอกเนี่ยทำการบอกว่าไอ้เจ้าสิ่งนี้จู่ๆมันก็โผล่ออกมาจากตู้อาร์เคดที่มีชื่อว่า The Lamley Rush แบบเฉยเลย เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันเนี่ย นายคิดว่ามันสามารถกินได้ไหมประมาณนั้นครับ
Whoa, where'd you get that? Rambleberries are my favorite! Oh, if only I could jump out of the screen and take a big bite. Don't eat it! Maybe I'll be able to one day!
จุดนี้แหละครับที่น่าสนใจเพราะว่าเป็นไปได้ไหมครับว่าแรมลี่นั้นอาจจะสามารถออกมาจากนอกจอได้ อันนี้พูดกันไว้ก่อนละกัน คือไอ้เจ้าแลมเบอรี่เนี่ยเราจะสามารถได้มาจากในตอนที่เรานั้นสามารถเคลียร์มินิเกม Rambley Rush ได้นะครับ และมันจะโผล่มากลางหน้าจอเลย ประเด็นก็คือในตอนนี้เนี่ยตัวเอกสามารถถือแลมเบอรี่ซึ่งเป็นผลไม้ที่อยู่ในตู้เกม arcade นะครับ คือจู่ๆสิ่งของบางอย่างที่อยู่ในเกมมันก็โผล่ออกมาจากชีวิตจริงได้แบบเฉยเลยและประเด็นก็คือตัวของแลมลี่เองเนี่ยเขาก็รับรู้ถึงเรื่องนี้ด้วยแสดงว่ามันไม่ได้มีเพียงแค่ตัวเอกเท่านั้น แต่ตัวแลมลี่เองก็เห็นแลมเบอรี่เช่นเดียวกัน ดังนั้นมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าในอนาคตที่อาจจะไม่ไกลนี้แลมลี่อาจจะออกมาจากนอกจอ แล้วก็อาจจะมาอยู่เคียงข้างกับตัวเอกในอนาคตก็เป็นได้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวร้ายแทน ต่อมาคือไอเทมที่มีชื่อว่า Souvenir ครับหรือว่าถ้วยที่ระลึกครับ โดยเอ็ดให้ข้อมูลที่ตลกมากเลย คือเขาบอกว่าในตอนที่เขายังเป็นเด็กครับ ถ้วยพวกนี้ถ้าเราซื้อเพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ย ก็สามารถเติม refill ได้อย่างไม่จำกัด ซึ่งเขาก็ดื่มมากจนเกินไปครับ และพอไปเล่นเครื่องเล่น Rooftop Races เนี่ย ตัวเขาก็อ้วกออกมา แล้วก็อ้วกนั้นก็ไปโดนคนข้างหลังครับ ก็มีการเขียนว่าสงสารเด็กข้างหลังนั้นจัง
Ooh, that's a Rambly cup! Nothing beats the taste of fresh Rambleberry juice drunk directly out of my plastic, lifeless head!
ไอเทมชิ้นที่ ห้า ครับ มันมีชื่อว่า Rambly Head โดยเอ็ดได้ให้ข้อมูลบอกกับเราว่าไอ้หน้ากากสุดประหลาดและก็น่ากลัวนี้ ความเป็นจริงแล้วมันคือ costume ของเหล่ามาสคอตครับ ที่ครั้งหนึ่งเคยใช้อยู่ในสวนสนุกแห่งนี้ ในทางที่มันแปลกๆด้วยซ้ำ และเขาก็ดีใจมากๆที่สวนสนุกนี้ทำการทิ้ง costume นี้ไป
Whoa, where'd you find that? I've never seen anyone wearing one. Pretty snazzy. Ooh, looks like there's an audio recording tagged with costume in my database I've never noticed before. Let's listen, let's listen!
Hey, Jackson, you hear about the new mascots?
Yeah, think it'll put us out of a job?
I think so. Old sport. And right after we got this damn raccoon costume.
Man, screw this place. I say we get our asses out of here and go straight to Vegas.
Aw, oh, come on! They didn't even document the Indigo Inventory I D for the costume! I was really looking forward to that. What a useless recording. Deleted.
สำหรับข้อความนี้มันก็มีสิ่งที่น่าสนใจอยู่บ้างครับ นั่นคือเอ
Whoa, where'd you find that?
ไอ Rambley ที่กำลังคุย กับเราอยู่ในตอนนี้เนี่ย
I've never seen anyone wearing one.
ดูเหมือนว่าเขาจะผลิตมาตอนหลังนะครับ เพราะถึงแม้ว่า Rambley จะ
Ooh, looks like there's an audio recording tagged with costume in my database I've never noticed before.
เป็นมาสคอตตัว แรก ที่มาพร้อมกับ Indigo Park แต่ดูเหมือนว่า สมัยแต่ก่อน
Let's listen, let's listen!
นั้น แลมลี่จะมาในรูปแบบของชุด
Hey, Jackson, you hear about the new mascots?
costume ครับ แล้วก็ยังไม่มีมาสคอตตัวอื่นๆด้วยนะ คือมีเพียงแค่
Yeah, think they'll put us out of a job?
แลมลี่เท่านั้นแต่ภายหลังก็มีมาสคอตตัวอื่นๆเข้ามา
I think so.
เพื่อเพิ่มความหลากหลายนั่นเอง
Old sport.
ต่อมาคือตุ๊กตาแลมลี่ในเวอร์ชั่นสีทองครับ โดยตัวเอกของเราให้ความเห็นว่า เดี๋ยวนะ พวกเขาหิวเงินขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงขนาดเปลี่ยนสีแลมลี่ให้เป็นสีทองอะนะ แล้วก็เรียกมันว่าเป็น product ใหม่อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวนี้เขาขี้เกียจจังเลยนะ ประมาณนั้น
Wow, is that a limited edition gold Rambley plush? Parents were fighting tooth and nail for those things when they came out. Seriously, our employees had to clean up so many stray teeth and nails. Hard to believe there was all that demand for a regular Rambley plush we just blasted with gold spray paint.
ของ Limited อะเนาะ ต่อมาก็คือตุ๊กตามอลลี่ครับ โดยข้อมูลที่เอ็ดบอกมาก็คือ แม่ของเขาเนี่ยชอบมอลลี่มาคอเป็นอย่างมาก ชอบถึงขนาดที่ว่าในตอนที่ Jetstream Junction มีงาน Meet and Greet มอลลี่มาคอ แม่ของเขาเนี่ยก็ไปต่อแถวเป็นคนแรกๆเลยแหละครับ
Oh, a mommy plush! She's always been my best friend. Did you know she builds planes in her landing pad at the park? And then she crashes them! She's so talented.
พอมาพูดถึงมอลลี่เนี่ย มันก็มีจุดหนึ่งที่ผมอยากจะมาพูดถึงนะครับ คือในช่วงหนึ่งที่ผมกำลังเล่นอยู่ปกติเนี่ย ผมลองเอาตัวเองเนี่ยไปโดนมอลลี่ jump scare ครับ และผมก็ได้ยินสิ่งนี้ขึ้นมา ชักไม่ชอบมาพากลครับ คือฉากตายเนี่ยมันมีคำพูดอะไรพูดออกมาด้วย ประเด็นก็คือประโยคนี้เนี่ยมันดันไปเชื่อมโยงกับมินิเกม Rambley Rush ที่เราได้เห็นมอลลี่มาคออยู่ในกรงขังแบบพอดิบพอดีมากๆ ในจุดนี้ผมไม่รู้ครับว่าใครเป็นคนพูด อาจจะเป็นตัวแลมลี่เอง หรือว่าอาจจะเป็นตัวสกังที่มีชื่อว่าซาเลม ไม่มั่นใจเลยครับ เพียงแต่ว่าถ้าแลมลี่เป็นคนพูดขึ้นมาจริงๆเนี่ย แสดงว่าแลมลี่เป็นคนอยากจะขังมอลลี่เอาไว้หรือเปล่า และถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ แสดงว่าการที่มอลลี่ไล่ล่าตัวเอกนั้น เขาไม่ได้อยากจะมากินหรือว่าอยากจะมาฆ่าเราแบบเล่นๆนะครับ เพียงแต่ว่ามอลลี่รวมไปถึงลอยด้วย อาจจะกำลังปกป้องอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า แต่การปกป้องครั้งนี้เนี่ยมันสำคัญมากๆ เพราะว่าแลมลี่ไม่สามารถเข้าถึงได้ครับ มีเพียงแค่ตัวเอกหรือว่ามนุษย์เท่านั้นที่สามารถเข้าถึงได้ มอลลี่ก็เลยเลือกที่จะไล่ล่าเอ็ดหรือว่าตัวเอกของเรานั่นเอง และนั่นมันก็จะคลิกทุกอย่างและแสดงว่าแลมลี่เขามีแผนอะไรบางอย่างวางไว้อยู่แล้ว และรอให้ตัวเอกเนี่ยแหละหรือว่าใครก็ได้ ได้เข้ามาที่สวนสนุกแห่งนี้ และเปิดอะไรบางอย่างขึ้นมา แต่การเปิดครั้งนี้มันขัดทั้งมอลลี่แล้วก็ตัวของลอยครับ พวกเขาก็เลยไม่ยอมนั่นเอง อย่าลืมนะครับ คนที่ปิดประตูและฆ่ามอลลี่จริงๆเนี่ยไม่ใช่ตัวเอกนะครับ แต่ว่าเป็นตัวแลมลี่เองนะ เพราะว่าเขาเป็น เอ ไอ เขาสามารถควบคุมประตูได้อยู่แล้ว ดังนั้นแลมลี่ตั้งใจจะฆ่ามอลลี่จริงๆ เผื่อใครไม่เชื่อคิดว่าตัวเอกเป็นคนปิดประตูเองเนี่ย ในฉากนี้ครับ ตัวของแลมลี่เนี่ยตั้งใจจะปิดประตู เพื่อเป็นการสอนให้ตัวเอกนั้นสามารถใช้ Creature Craft ได้ แต่นี่แหละมันก็เป็นการบ่งบอกว่าตัวแลมลี่นั้นเขาสามารถควบคุมอะไรได้หลายๆอย่างมากๆ รวมไปถึงประตูด้วยดังนั้นแลมลี่ตั้งใจจะฆ่ามอลลี่แบบจงใจเลยแหละครับ ซึ่งก็เข้าใจได้มันอาจจะเป็นการปกป้องเราครับ แต่ว่าถ้าแลมลี่สนิทกับมอลลี่จริงๆ ทำไมแลมลี่เลือกที่จะฆ่ามอลลี่ล่ะ แทนที่จะปิดประตูไปก่อนหน้านี้ก็ได้ อันนี้ก็ลองให้ทุกคนคิดดูแล้วกันนะครับ ต่อมาคือตุ๊กตาของฟินลี่ครับ โดยข้อมูลได้บอกว่าเจ้างูทะเลตัวนี้เนี่ยมันทำให้ตัวเอกรู้สึกไม่ดีอยู่ตลอดเวลาครับ ถึงแม้ว่าเขาจะชอบอควาเรียมแล้วก็เหล่าปลาปลา แต่ถึงอย่างนั้นด้วยความที่ตัวของฟินลี่นั้นมีขนาดที่ใหญ่มากกว่าปกติ มันก็เลยเป็นเรื่องที่ไม่ง่าย ที่จะให้เหล่าเด็กๆนั้นสามารถหลงรักมาสคอตตัวนี้ได้
Ooh, you found my buddy Finley. You know, he's really shy. Like, too shy. Like, obnoxiously shy. But he's got a good heart. I hope you get to meet him someday.
ต่อมาคือตุ๊กตาของลอยครับ โดยเอ็ดได้ให้ข้อมูลว่าตัวละครที่เขาชอบมากที่สุดก็คือลอยนี่แหละ และความเป็นจริงแล้วเนี่ยลอยน่าจะอยู่ในหลายๆที่มากกว่านี้ มาครับไปฟังข้อมูลของเขากัน
You, Lloyd.
ฟังครั้งแรกนี่แบบหืมฮะ แค่นี้เหรอ คือแบบแลมลี่น่าจะเกลียดลอยมากๆนะครับ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน
You, Lloyd.
ต่อมาคือตุ๊กตาของแลมลี่ครับ เป็นเวอร์ชั่นปกติเนาะ โดยเอ็ดก็ได้บอกข้อมูลว่านี่คือเพื่อนของฉันเลย แล้วก็รู้สึกว่าแลมลี่นั้นจะอยู่ในทุกๆที่ใน Indigo Park แบบว่าแทบจะครองพื้นที่นี้ไปแล้วครับ
Congratulations! You found me! Don't I look adorable?
ต่อมาคือแลมลี่ ear ครับ หรือว่าหูของแลมลี่นั่นเอง ซึ่งถึงแม้ว่าตัวของเอ็ดเองจะทำการบอกเรื่องราวของหูคู่นี้ค่อนข้างจะยาวมากๆครับ แต่ว่าใจความสำคัญเนี่ยแทบจะไม่มีเลย หลักๆเลยก็คือถ้าใครทำการสั่งจองตั๋ว Indigo Park ก่อนเนี่ย จะมีการส่ง ดี วี ดี มาด้วยครับ ซึ่งเทปเหล่านั้นก็จะเป็นโฆษณาซะส่วนใหญ่ครับ ทำการพูดถึง Merchandise ของ Indigo Park เหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตา เสื้อ หรือว่าหูของแลมลี่คู่นี้นั่นเอง
Rambly ears! Those used to fly off the shelves. That pair's pretty damaged, though. Keep your eyes peeled. There's gotta be at least one more mint condition set out there somewhere. Like a yard sale.
และอันสุดท้ายครับมีชื่อว่า Retro Lloyd Plush หรือว่าตุ๊กตาลอยเวอร์ชัน Retro ครับ โดยเอ็ดเนี่ยทำการบอกว่าเขาคิดว่าการที่บริษัท Indigo เนี่ยตั้งใจทำลอยในเวอร์ชันนี้มันค่อนข้างที่จะแปลกหน่อย เพราะว่าทางบริษัทนั้นตั้งใจจะทำให้ลอยดูเก่ามากๆครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วลอยเนี่ยมีเวอร์ชันที่เก่ากว่านี้แล้ว แต่มันไม่ใช่แบบนี้ สงสัยน่าจะขายแบบเน้นความเก่าละมั้ง
Ugh. I don't get why we even have those. And why do they only make one of Lloyd? Is it because he's the loudest? I can be loud too! Where's my limited edition throwback plush? Where's Molly's? Where's Finley's? Give this mistake to a child and they'll cry.
และนี่ก็น่าจะเป็นข้อมูลทั้งหมดของ สิบสอง Collectible ครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าน่าจะครบทั้งหมดแล้วครับ มีทั้งความลับทั้งทฤษฎีในเกมนี้ แล้วก็รวมไปถึง Easter Egg ของเกมนี้อีกด้วย เรียกได้ว่าถ้ารวมกับคลิปแรกด้วยเนี่ย ก็ถือว่ามันเป็นไดอารี่ของเกมนี้ไปแล้วก็ว่าได้ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆครับที่ติดตามเกมนี้ และเอาไว้ถ้ามีโอกาสเรามาเจอกันใหม่ใน Indigo Park Chapter สอง ครับ สำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่ในครั้งหน้า ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ